<gasps> เทเลอร์ ลูก โอ้ ลูกสุดสวยมาก เธอสวยมากเลยเทเลอร์ ขอบใจจ้า แต่งชุดอย่างนี้เนี่ยจะไปไหนใช่ไหม ก็ใช่ ฉันจะไปเที่ยวกับทอมน่ะ แล้วฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะชอบชุดที่ฉันใส่ไปไหม ลูกพ่อสวยอยู่แล้วน่ะ โชคดีนะลูก ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเถอะลูก อย่าเสียเวลาเลย bye bye นะสกาย bye bye สักวันหนูจะต้องสวยเหมือนพี่เขาแน่ๆเลย อ๋อหวัดดีเทเลอร์ ขึ้นมาสิ เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้นะ นี่มันปิกนิกนี่นา ก็ใช่ ฉันคิดว่าเราไปร้านอาหารกันบ่อยแล้วนะ ออกมาข้างนอกบ้างก็น่าจะดี นั่งเลยสิ โอเค ดูงี้ฉันน่าจะใส่ชุดสบายๆมานะเนี่ย ไม่ต้องหรอกเธอสวยอยู่แล้ว อันนั้นคือเค้กรสวานิลาหวังว่าเธอจะชอบนะ จ้า อร่อยมากเลยนะ <laughs> คือฉันทำเองเลยน่ะ ฝีมือไม่เลวนี่ นายทำเก่งซะด้วย เทเลอร์เธอจะเอาชาเพิ่มไหม เอาเพิ่มจ้า โอเค นี่ ขอบใจจ้ะ อิ่มมากเลย เทเลอร์ คือฉันมีอะไรจะบอกนะ มันไม่ใช่อะไรสำคัญมากหรอก หืม อะไรเหรอ คือ ฉันอยากบอกว่า I love you ป๊อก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  เธอปิกนิกกันอยู่แล้วเนี่ย ฉันขอกินข้าวด้วยได้ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้กินมา3 เดือนแล้วเนี่ย
คนที่ยังกินได้เลยนะ
ฉันว่าเราควรหนี ดูดูดูโอ้ ปิกนิกใครเนี่ย ว้าวว้าวอาหารว้าวว้าว ฉันไม่ใช่อาหารนะอย่าทำอะไรฉันเลยขอร้องล่ะ โอ้ยอิ่มมากๆเลย